ไปรูปเพิ่งสิละรูปขวานในตะเพียนละอันบักลาเขาไปเบิ่งดูมันเป็นตัวไหนเขาเลยวางสี
จ้า
มันนี่มันนี่เขายืนอยู่ข้างนอกเนาะ มันนี่เขายืนอยู่ข้างนอกมันมันเลยออกมา ย่ายย่ายเห็นเด้อันตัวใดละบักลาเขาเลยวางสี
จ้ะ
มันบ่เขาหาประตูมันตักเทียดิบ่อยมากหวดมันแลนว่าสันทั้งนี้เด็กน้อยอยู่นี่เนาะ
จ้า
มันนี่ มันนี้บักลาตัวใดเขาเลยวางสีนะข่อยบอกกูเจ้าซะเถอะ อันย่ายย่ายเห็นเด้ อันบักลาเห็นสิบสองเด้ ตูมันมันไปรอผุนน้ำผุน ไปน้ำย่ายเลยย่ายย่ายพาไปรออันเด้
จ้าแม่
มันนี่ ขวานนี้ยังนี่
อืม
อัน อันขอนเมตาเพียนในตู้เลยวางสินะ
จ้ะ
ค่ะ
อันเพราะย่ายย่ายเห็นเด้อันเมตาเพียนเป็นผีดิเห็นเด้นี่หน่อยหนึ่งดิ
อืม
เด็กน้อยจักปี
น้อยซ้ำใด
สองสามปีนี่บ่
กำลังเว้า
สองสามปีนี่บ่
กำลังเว้า
เออกำลังเบามันแต่วันของมาอยู่น้ำประตูมันประตูมันอยู่นี่ครับพอยเก็บมันนี่มันก็ไปย่างไปน้ำข่อยมันนี่ไปพ่อน้ำแดง
จ้ะ จ้ะ
อยากน้ำแดงแล้วก็ต้องกินละน้ำแดงผีบ่ย่ายเห็นเด้
อืม
อืม
มันนี่มันนี่มันนี่บักหลากันจากถือเลขข่อยเลยวางสิ
ถอยมาหน่อยนึง ถอยมัน
จ้ะ
มันนี่แป้งก็มีข่อยเลยมาเอาแป้ง
เทตัง
แต่ว่ามันสิแม่นบ่แม่นข่อยบ่ทันเสียงเนาะ
จ้ะ
มันนี่ข่อยบ่ทันบอกผู้ใดดอกมันเขาจะมาทางหน้าข่อยก็บ่บอกข่อยแต่มันบ่ถือก
มาบอกครั้งแรกผมแม่
เออคือนี่นี่ข่อยหัวแต่บอกผู้เจ้าข่อยลืม
เดี๋ยวของเขาสิเว้าสู่ฟัง
มันนี่มันข่อยเลยเอาแป้งไปลูบ ไปลูบไปลูบเพิ่งสิละลูบขวานในตะเพียนละอันบักลาเขาไปเบิ่งดูมันเป็นตัวไหนข่อยเลยวางสิ
จ้า
มันนี่มันนี่ข่อยยืนอยู่ข้างนอกเนาะ มันนี่ข่อยยืนอยู่ข้างนอกมันมันเลยออกมา ย่ายย่ายเห็นเด้อันตัวใดละบักลาข่อยเลยวางสิ
จ้ะ
มันบ่เขาหาประตูมันตักเทียดิบ่อยมากหวดมันแลนว่าสันทั้งนี้เด็กน้อยอยู่นี่เนาะ
จ้า
มันนี่ มันนี่บักลาตัวใดข่อยเลยวางสินะข่อยบอกกูเจ้าซะเถอะ อันย่ายย่ายเห็นเด้ อันบักลาเห็นสิบสองเด้
อืม
แต่ว่าข่อยบ่ทันเสียงเด้มันบ่ทันไกลเลขออกเนาะข่อยก็บอกกูเจ้าไปซื่อๆเจ้ามันสิถือบ่ถือ
จ้า
อันแต่ว่าคันเด็กน้อยมานี่
โอ้สอง
มาสามคนสี่คนก็ถือเด้
โอ้เพราะว่าภูมินี่มีเด็กน้อยนำ
เอ้ยเด็กน้อยหลาย
กุมาร
กุมารบ่แม่
อือกูมันท่องกับอีหยังแล้วมันนี้
โอ้
มันนี่สูตรหนึ่งเขาเจ้ามาแต่พูนไก่นี่เนาะข่อยจำเนาะ
เออมันจะสุโขทัยอยู่แหละ
บ่เมียน เออเด็กน้อยมาแต่สุโขทัยก็ถือ
เออลูกหลานเขา
มันนี้มันนี้เขาเจ้ากำลังเอาเลขกันเสียแล้วมันนี้เขาเจ้าก็
ค่ะ
อีนี่มันเต็มเพราะมันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเนี่ย มันนี้เขาเจ้าก็เลยบ่เสียโอ้ยเอาออกมาสามสอง
อ๋อ อืม
สูตรนั้นบ่ไม่คือไม่เนาะบ่ไม่คือไม่
จ้า
จ้ะ
มันนี้มันนี้เขาเจ้าก็พาลูกเขาเจ้ามาอีก
อืม
มันนี้บ่เป็นผู้เก่าที่คนละบ้านไก่เติบดิหังมันดังเนาะเขาเจ้าก็มาเนาะ
ค่ะ
มันนี้ แม่แม่เด้ อันอันอีหลาเห็นเลขกัน ตัวได้เขาเขาเจ้าถือเนาะเขาเจ้าถือได้พูดละหลายอย่างเหมือนเขาเจ้าก็เลยมาหังว่ะ
โอ้ส่วนมากเด็กน้อย
เออเด็กน้อยเด็กน้อยมามื้อนี้บ่มีเด็กน้อยสิเนาะเด็กน้อยบ่หลาย
กุมารเนาะแม่
กุมารแม่นบ่แม่
เออมันนี้เขาเจ้าถือผู้ละสามหมื่นสี่หมื่นเขาเจ้าเลยมาว่ะ
ค่ะ
เอาอยู่โคราชบ่พอจะอีอีเขียมบ่อีเขียมอยู่โคราช
บัดนี้อันเด็กน้อยที่มามามากับตาน่ะเพิ่นมามื้อใดแม่
เออ มาเมื่อก่อนนี่แม่มาเมื่อก่อนนั่นแหละเนาะ
อ๋อ
เด็กน้อยผู้ชายบ่แม่
ว่านบ่าว่านมามาเมื่อก่อนนะมันนี้โอ้ชุดเทียเด็กหน่อยคือคือถือเลขบอกเลขข่อยเลยวางสิวันนี้มามามาย่ายเสือแป้งไปไปรูปไปบักลาเป็นผู้ไปเบิ้งเลยวางสิมื้อนี้มันเลยย่างเข้าไปเบิ้งมื้อนี้ออกมาตัวใดล่ะข่อยวางสิอันเอาคักๆได้ข่อยวางสิสิบสองได้เห็นเด้เว้าเต็มปากเลย
เด็กน้อยผู้ชายบ่แม่
ผู้ชาย
ผู้ชาย
เออผู้ชายเองว่ะ
อายุจักปีล่ะครับ
สองสามปีเนาะเฮ้ยเจ็บเนาะไปว่า
มันบ่ทันใหญ่หรอก
มันบ่ทันใหญ่บ่ทันใหญ่ปานใด
ท่านได้เข้าโรงเรียนดอกเนาะแม่เนาะ
แต่อนุบาลหนึ่งแล้วเนาะยังหนึ่งก็อนุบาลสองเนาะ
ศูนย์เด็กนี่แม่นบ่
ฮะ
ศูนย์เด็กนี่แม่นบ่
อืมสิแม่นนี่ละ
อืม
สิแม่นอนุบาลหนึ่งบาลสองนี่แหละเนาะ
เนี่ยกำลังมึน
เดี๋ยวเบิ่งกำลังมึนไว้ไว้มามันบ่อยู่ในประตูมันดิมันมันสิย่างไปน้ำข่อยเลยโอ้ยมันสิมาน้องนี่ก็น้องผีมันว่า
จ้า ไปย่าง โอ้เด็กน้อยน่ะ
เออมันนี่ข่อยก็ตื่นพวกข่อยนี่ข่อยก็ยานแล้วข่อยอันน้อยๆก็รู้จักไหม
อืม
มันไปพ่อน้ำแดงน้ำแดงกับน้ำแดงผีแกล้งวางสิเนาะ อันแม่ตาเพี้ยนก็เป็นผีเนี่ยแต่ว่าซุ่มนี่บ่รู้เรื่องดอกดินอยู่พี่
เอ อย่าง
มันมันก็ว่าข่อยก็พายางไปเนาะ
ย่างไปน้ำยายน้ำแม่
เออ เออมันมามาหาประตูมันจักเตียมันนี่มันข่อยหนีจากมันมันหนีจากมันมันก็อยู่ในกกใบคือเก่ามันข่อยยานนะข่อยยานก็เจ้าเสียงนะมันข่อยก็เลยฟาวเอิ้นหนีว่ะแล้วฟาวเอิ้นมันหนีมันน้อยๆหั่นข่อยบ่บอกผู้ใดแต่ประตูมันข่อยก็บ่บอกแต่แต่ประตูนี่ข่อยก็บ่บอก
จ้า ของก็เว้านี่
หัวก็เว้าให้ฟังนี่
ยังว่าแต่มานี่คันบ่แม่นมันเจ้าข่อยบ่บอกเด้นี่
เราว่าเราได้เลข
อันข่อยว่าสิอำมุเจ้าไว้อยู่ทางหน้าเห็นว่าเจ้าได้ตัวใดตัวใด
ฮู้
ข่อยอำไว้เลยเด้
ลงมานี่เพิ่นบ่ให้ปิดซ้ำ
มานี่เพิ่นบ่ให้
ย่านเมียนว่ะ
ปิดบังแล้ว
เออ
เราก็สิว่าบอกเขาไปทำแม่ก็สิว่าตัว
เออสิแม่นเห็นว่าอยู่ทางหน้าเจ้าสัว
สร้างได้ก็บ่บอกเนาะ
เออบ่บอกกันข่อยขึ้นไปขึ้นมาข่อยสิย่างลงมันข่อยค่อยๆลงได้ล่ะ
บ่
เออ
อืม
นั่นล่ะ
โอ้ถึงเนี่ย
ได้ถามชื่อเพิ่นบ่ล่ะแม่น้องน้องอิหยัง
เออมีเท่านี้ละ แต่ว่าข่อยสิไปเสี่ยงอยู่หรอกว่าแต่มันสิถือ
เสียงสะก่อนเด้อ
เพิ่นชื่ออิหยังแม่น้องเพิ่นชื่ออิหยังฮู้ชื่อเพิ่นบ่
ฮะ โอ้ยบ่ได้ถามเนาะข่อยเจ็บเนาะ
ถามแล้ว
เขาเจ้าก็หัวตามา
หลานมาง่อยๆมานี่
คือเขาเจ้ามากราบมาไหว้นี่ละ
ครับ
คือจะบ่จักเขาอันนั้นเนาะ
ใช้ตรงใดแม่ตรงแม่เทแป้งให้เพิ่นพายางไปเบิ่งนะ
ในอยู่หมองขวัญเวตะเพียนใหม่ๆนี่
พาพาไปเบิ่งแน่แม่
อันเอาขึ้นมาใหม่นี่บ่
เออ
ให้แม่พาไปเบิ่งหม่องใด
ไปไปให้เราพาไปเบิ่งว่า
นั่นละ เขาบ่บอกเขาประตูมันแล้วเขาก็มีกันที่กัน
เพิ่นบอกว่าสิบสองเห็นสิบสอง
มันเป็นวังเก่าบ่หึ
นี่
โอ
โอ้นี่บ่แม่
้นี่
ก็รูปนี่คือรูปนี่มันบ่เห็นมันบ่เห็นดอกย่ายได้เหมือนก็ได้เป็น
มันเป็นวังเก่าบ่
โอ้ก็เลยย้ายมาพี่
รูปเป็นอีก
อืม
เออมันนี่เขาเลยย้ายมา
มันเป็นวังเก่าเนาะ
อันนี้หน่อยนึงเด้บ่ทันใหญ่ดินี่นี่เขาได้รูปกันคือเขาบ่รู้ว่าเอาเขาไปเบิ่งเขาเลยยืนอยู่พุ่นละ
อ่า
ยืนหมองสิ
โอ้แม่เป็นคนเอาแป้งลง
ฮะ
อืม
แม่เป็นคนเอาแป้งลง แต่ว่าเด็กน้อยกุมารน้อยไป
เออเขาบ่ไปแปลงลงไปเข้าไปเขาเลยยืนอยู่ซ้ำเจ้านี่
ครับ
อันบักลาเห็นว่าตัวใดเขาเลยวางสิ
ครับ
มันมันเลยย่างมาย้ายย้ายสิบสองเห็นดิ
อืม
แกก็วางสิเด้ บ่ทันใหญ่ดอกอนุบาลหนึ่งละบ่ทันถึงอนุบาลสองดอก
ครับ
ยายเห็นบ่ล่ะเห็นน้ำหลานบ่
ไม่บ่เห็นนะว่าข่อยบ่เห็นข่อยมันเข้าไปนั่นละ ข่อยบ่ค่อยเห็นข่อยเลยให้มันเข้าไป
เดี๋ยวนี้เห็นบ่นี่
โอ้ยก็บ่แล้วนะเจ้าก็มีสิโตได้แต่ว่าบ่มีนะบ่เห็นดอกบ่เห็น
แต่ว่าเด็กน้อยเห็นเนาะ
เด็กน้อยเห็น เพราะว่าเด็กน้อยมันเคยถือเนาะ น้อยเคยถือ
เห็นมองได้แม่
ฮะเห็นมองนี่เล่น มองนี่เล่น
อ๋อเห็นอยู่มองนี่
เออ
บ่เห็นก็บ่เป็นหยังเนาะแม่เนาะแต่
อืม
เออ
ว่าเพิ่นบอกให้สิบ
เพิ่นบอกแล้ว
เออนะเออ
สอง ครับ
ไปย่างออกมาบ่หลีแต่ได้มองหันมันยังบ่บอกเนาะมันบ่เห็นมันว่าเอา
ครับ
เพิ่นบอก
ไปรูปมองไม้ย่ายเลยว่าสิ
เพิ่นบอกตัวเดียวบ่แม่
เออมันบอกเท่านี้แม่สิบสองใส่ไหม
อืมสิบสองตัวเดียว
แต่อยู่ทางหน้าว่าเจ้าสอเขาเคยยังบ่นั่นน่ะ
ยังบ่กล้าปล่อยยังบ่
มีเลขในใจ
เออ
กล้าบอก
มีเลขมาก
บ่
อ๋อ
บ่ที่เขาบอกออก
ข่อยบ่กล้าบอกกันว่า
ครับ
อือข่อยบ่กล้าบอกกันว่า
แต่ว่ากุมาร
มันหาลงมานี่ ขึ้นไปขึ้นมาเอ๊ะจังได๋ข่อย นั่นก็น่าในลงมานี่ อือก็เลย
อืม
นั่นโอ้ยมันบ่อยากออกจากกกไม้กกไหลดิ
โอ้เด็กน้อยผู้นั้น
อืม
อือเด็กน้อย
น่ะ ครับ
อนุบาลหนึ่งบาลสองนั่นละ
ครับ
แต่ประตูมันข่อยยังบ่บอกเนาะ
จริงๆกุมารอยู่แถวนี้มีหลายอยู่บ่แม่
โอ้ยหลายเลยนะเด็กน้อย
บ่ครับเด็กน้อยเต็มบ่ครับอย่างนี้
เออ เออ
โอ้เป็นหมู่บ้าน
คือว่ามันสิส่งไปเกิดตายแล้ว
มันเป็นภาษาเก่าบ่อยู่นี่
อืม บ่ว่าท่านเฮ็ดส่งไปเกิดปานใด
เนาะ
เป็นวัง
เพิ่นว่า
คล้ายๆเป็นวังเก่าเป็นภาษาเก่าอยู่เนาะ
อันเพิ่นว่าเฮาบ่ทันเฮ็ดบุญนะเพิ่นว่าคันเฮ็ดบุญงวดนี้ก็สิเอาไปเกิดเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะแม่ เพิ่นสิให้งวดนี้ซะก่อนบ่แม่เพิ่นจังสิได้เฮ็ดบุญ
เออแม่นอยู่ มันมันบ่ถูกเลขเนาะเพิ่นก็บ่จักเฮ็ดบุญแล้วเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เด้
เนาะค่ะ
ต้องใส่เงินใส่งบประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
เออใส่เงินใส่นั่นแล้วค่อยเฮ็ดบุญได้แม่นบ่ล่ะ
บอกตัวเดียวเนาะแม่เนาะ
นั่นล่ะ เออบอกโตเดียวสิบสองแหม
มีแต่น้องกุมารเนาะ
แต่ของบ่ทันไปเสี่ยงดอกวะ
ค่ะ
โอ้เสียง
สองเนาะแม่
อืม
เออ
เอาเสียงเพลงมาแต่เส
ต้มยาว
เด็กน้อย
ครับแม่
หมอลำเล่น
เอา
เอา
อยู่บ้าน
เนี่ย
ตัวเลขของกุมารน้อยให้เอฟซี
เห็นชัดแท้แล้วบ่ที่เนี่ย
ครับ
เห็นชัดแท้
เพิ่นก็บอกตัวเดียวเลยเนาะแม่เนาะ
ก็ตัวเดียวนี่แหมสิบสองนี่
สองหนึ่งหนึ่งสองเห็นแท้
สิบสองมันว่าสิบ่ครับ
อือจะเป็นเด็กน้อยซะโอ้ยข่อยบ่เห็นหยังดอก
อืม
ไปเบิ่งนั่นก็บ่เห็นเนาะ
ไปเบิ่งก็บ่เห็นซ้ำ
อืมบ่เห็น
มีแต่เพิ่นบอกตัวเดียวอันนี้
อืมบอกตัวเดียวเท่าละ อันนี้เด็กน้อยบอกเนาะ
ค่ะ
แต่จังเฮานี่บ่เห็นนี่มันบ่เห็นเป็นตัวที่กันเพิ่นบ่ให้เพิ่นสิบ่เห็นเลย
ค่ะ
แม่หันมาทางนี้จักหน่อยนะจ้ะ
สรุปนะคะก็จะเป็นสิบสอง
เอาตัว
สอง
กุมารน้อย
เดียวนี่ละจำง่ายๆพี่น้อง
ของกุมารน้อย
หนึ่งสองสองหนึ่งกลับไปน้ำเนาะแม่เนาะ
อืม
ตัวเดียว
แต่ในใจแม่คิดว่าเป็นกุมารบ่แม่
เออกูมันนะข่อยว่า
ครับ
อืม
แสดงว่ากุมารเพิ่นก็เคยให้โชคลาภมาหลายเทื่อแล้วแม่นบ่
เอ้ยหลายเทียนเนาะเจ้าก็ได้
ครับ
แต่ขึ้นมาใหม่ๆแล้วคือว่าแล้วเนาะ
ครับ
มันก็โดนไปได้เป็นจั่งใดแล้วเนาะคือว่าละ
หลายปีแล้วเนาะแม่เนาะ
อืมมันก็หลายปีแล้ว
บัดนี้เพิ่นสิกลับมาให้อีกเนาะ
ย่างลงมาพี่
อืม
ค่อยค่อยคิดได้
เออข่อยมานั่งนี่ข่อยเคยคือได้
อืม
เพิ่นก็สิว่าบอกเขาแม่บอก
ต้องให้ลงมาหมอง
เออ
เขาแม่ที่เนาะ
เออเมียน
จ้า
แสดงว่าเพิ่นซูนคิงตัว
เมียนเด้อ
แม่มากบ่หวัด
นี้
มากบ่ตัว
คือว่าข่อยก็มักอยู่แล้วว่าแต่ข่อยบ่ทันได้เสี่ยงเบิ่งบ่
โอ้
คันคันไปเสี่ยงเบิ่งคันฝันจังซี่ข่อยค่อยมักเด้
จ้า
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม